สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับผลกระทบ เช่นน้องพรรณิภา รอดผุดที่ทำให้เธอต้องพิการเป็นอัมพาตชีวิตความเป็นอยู่ของเธอในขณะนี้เป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ นางสาวพรรณิภา รอดผุด อายุ 23 ปี ชาวจังหวัดยะลา ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปี 2549 โดยถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงจนได้รับบาดเจ็บ มีผลทำให้พิการอัมพาตครึ่งท่อนล่าง ปัจจุบันเธอได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการนครศรีธรรมราช เพื่อฝึกอบรมอาชีพด้านคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะได้นำความรู้กลับมาพัฒนาให้เป็นอาชีพเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวได้ในอนาคตต่อไปครับ
ก็คือทุกรายที่เข้ามานะคะไม่ว่าเป็นยังไงนี่ต้องผ่านกระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ก็คือมีการ อาจจะสอบประวัติทำข้อมูลทำแฟ้มประวัติแล้วก็ดูแลในเรื่องของปัจจัย4ที่ขาดว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเพราะที่นี่เนี่ยเราบริการฟรีทุกอย่างเพราะตอนนี้น้องกำลังจะไปฝึกงานซึ่งน้องก็บอกว่าหาที่ฝึกงานเองที่จังหวัดสตูลนะคะนอกจากนั้นยังมีน้ำใจชวนเพื่อนซึ่งอยู่คนละแผนกเนี่ยไปด้วยเห็นว่าจะไปอยู่ที่บ้านด้วยกันที่จังหวัดสตูลแล้วก็ฝึกงาน1เดือนและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาประเมินว่าเป็นยังไงแล้วก็ตัวเราอาจจะมีส่วนในการที่ช่วยในการหางานประสานกับจัดหางานหรือว่าแรงงานหรือไม่ก็คือว่าอย่างบางกรณีเนี่ยคิดว่าถ้าหลักสูตรมันยังไม่แน่นพอคืออาจจะน้องอาจจะได้เรียนต่ออีกปีแล้วแต่ความต้องการเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างยากเรื่องความช่วยเหลืออื่นๆก็คืออาจจะมีเงินสงเคราะห์นะคะตามไปต่อที่บ้านแล้วก็การเยี่ยมบ้านต่อว่าพอไปอยู่จังหวัดสตูลแล้วเนี่ยกลับไปที่บ้านเนี่ยเราจะมีเครือข่ายซึ่งอาจจะเป็นบ้านพักเด็กหรือว่าพมจ.นะคะจะเข้าไปเยี่ยมเป็นระยะ คือไม่ได้ว่าจบจากเราไปแล้วเนี่ยจะขาดการติดต่อกันเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ความรู้สึกแรกที่ได้เข้ามาในเรื่องของการฝึกอาชีพเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะพอดี อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแล้วก็มีหน่วยงาน เขามาแนะนำบอกว่าให้มาฝึกอาชีพไหมจะได้กลับไปจะได้เผื่อมีงานทำเพราะ